สองวัน ไหว้ขอพรวัดใหญ่ค่ะ ไป let's go go
Ja, ik wacht op jou.
อ่ะมาถึงวัดใหญ่แล้วค่ะ จะขึ้นไปไหว้ขอพร คุณชายเกมบอลจะขึ้นไปไหวไหม คอมบิเดน
Nee, jij, jij naar boven, ik niet. Jij gaat naar boven, ik blijf beneden.
ขึ้นมาถึงพระใหญ่แล้วนะคะทุกท่าน เดี๋ยวไหว้ขอพร บรรยากาศสวยงามมาก ทิวทัศน์ มีความสุข อันนี้เลย ค้อนหาย ได้แค่นี้ เย็นสงบมาก เอาบุญมาฝากทุกท่านนะคะ ทำบุญ ทำบุญ ฝั่งนี้ไม่มีให้ตี ต้องไปตีฝั่งโน้น เย็นมาก เย็นสบาย น่าอยู่ค่ะ เย็นสบาย น่าอยู่มากเลย สงบร่มเย็น น่ามานั่งสมาธิตรงนี้ ตีให้ครบรอบ ขอให้ดัชชิตา ชาแนล ดังกึกก้อง มี เอฟ ซี เยอะๆ โอ้ย พระอภัยมณี มาตามหานางผีเสื้อสมุทร เจอแล้วค่ะ คงจะได้คู่สมใจดีแท้ อ่ะ เจอกันแล้ว ขอให้สมหวังนะจ๊ะ คุณริชาร์ดเกียร์ ขอให้สมหวังกับ นางผีเสื้อสมุทรนะคะ สุดสาคร ก็ไม่
Ja, wacht even, wacht even, wacht even.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดัชชิตาชาแนลนะคะ วันนี้พาพระอภัยมณีมาตามหานางผีเสื้อสมุทรค่ะ อันนี้คือนางผีเสื้อสมุทรนะคะ เป็นภรรยาของ อาพระอภัยมณีค่ะ พระอภัยมณีกำลังตกอยู่ อันนี้ก็คือ ลูกสาวสาครของนางเรือนะคะ คือลูกของนางเงือกค่ะ ของนางเงือกนะคะ อันนี้คือฤาษี คือฤาษี นางเงือกมีลูกกับพระอภัยมณีก็คือ
Zo klaar? Maken.
โอเค
Foto maken.
Yeah.
Zo,
Lekker, lekker. Okay.
Ja.
Okay, review. You can eat.
Oké.
Okay, review. Lekker.
Ja.
ช่างกล้าเนาะ หัวใจจะวาย เขา ดู butterfly
Oh, look, it's a nice little table here, look.
Are we near the car place?
Oh, apparently there's a snake down here.
เขากระโดดทั้งสองข้าง ดูเขากำลังโหน ตายเลยเราไม่ใจกล้าพอ จะกล้าไหมเนี่ย เออ เฮียเฮีย ไอ้ he go back นะไก
Oké.
ได้นะ
Komt er een, komt er een aan daar. Er komt er ook één. Dan breekt de kabel. Hier gaat het terug.
ปีนเขา สูงมากค่ะ สูงมากเลยค่ะ เอาค่ะ ของจริงของแท้ ฮะ
มัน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 เพิ่งออก
มันเพิ่งออกใช่ไหมแม่
มันเพิ่งออกลูกหลงค่ะ
ลูกหลง
เออ
ให้คนหลงมากินได้ไหมเนี่ย <laughs> มันสุกหรือยังเนี่ย
เอ่อยังค่ะ
ทุเรียนทุเรียนค่ะทุเรียน
มันมันมันยังอ่อนอยู่ค่ะ
นะ ชอบเลยนะน่ะ
เหรอ
เออกิโลละกี่พันก็กินน่ะ
เหรอ
ใช่ตอนแรกมาเมืองไทยใหม่ๆเหม็นเหม็นเหม็นอย่างนี้แหละหนูจับยัดปากเลย จากนั้น ทุเรียน ทุเรียน กินกินจนแบบว่าคงดูน้ำตาลขึ้นเลยแหละ ของจริงค่ะ อิจฉานะอิจฉาคนมีสวนแต่ก็กลัวไม่กล้าขึ้น
แต่แต่แต่
โอ้ยนั่นไงสองลูกพุ่นน่ะ
ค่ะ
มันหลงมาอีก
มันข้างล่างก็มีอยู่ค่ะที่เป็นลูกใหญ่ๆอ่ะ
เหรอ
ค่ะ
ท่าน มันมันแก่หรือยังแม่
อ่า
สวยงามพระรามเก้าสวยงามมากเลย สวยงามพระรามเก้า ครัวสมุยค่ะ ขึ้นชื่อเลยอาหารอร่อย เราก็ต้องมากินสักครั้ง ไม่แพงเท่าไหร่หรอกค่ะ เจอแล้วค่ะ number สี่สิบสองค่ะมัสมั่นค่ะ มัสมั่น เนื้อก็ได้ อาหารเลิศรสค่ะเดี๋ยวรอดูอาหาร ว่าจะแซ่บ อย่าง เชลชวนชิมไหม อยากมั้งคะสมก็อยากกินแบบผู้ดี น้ำพริกกุ้งสดนะคะอันนี้มัสมั่นค่ะ มัสมั่นเนื้ออันนี้ผักบุ้งไฟแดงค่ะ
Dat is de man Roy.
อันนี้แกงขี้เหล็กปลาโอค่ะ อยากกิน
Nou, bloempjes erbij.
Music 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 มีดนตรีด้วย คนโรแมนติกเลย